อ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องหอบคำหอบคำมาเนี่ยพอดีไปได้ปลาเคิงมาจักโลบู
แปดโลครึ่ง
แปดโลครึ่งใส่จักโต
สี่โต
สี่โตสี่โตแปดโลครึ่งแม่ปลาบูกำลังคั่วอยู่ เป็นตะเขาเนาะมีจ้ะเนาะ
เขาแห้งแห้ง
อืม ก็ว่าตัวเดียวได้แปดโลจนดีใจ
ตัวเดียว
โอ้คันไหนคือตอนนั้นเนาะสิบสามโลเนาะ
ตัวใหญ่ตอนนั้นเนาะ
อ่า
ก็บ่ได้อีกนะ ตัวเกินสนุกปากตัวเลย
โอ้ยานไปสมุกจริง เนาะ ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปลาเครื่องน้ำคล้องของแท้เนาะตัวเนาะหางแดงเด้อนี่ สดๆ ราคามัน เห็นเองเห็นเองบ่ได้กินเลย
ฮะ
ที่เสียเนี่ย ป้าเดี๋ยวจะปลาสมาเรียนกดดูที่ปลาได้กบนี่
ค่ะ ไทยเทวีนะ
ที่เทไว้พระนางอุทัยเทวี โอ้ลูกมันงามได้เนาะอุทัยเทวีเนาะดูในชีวิตจริงไหมนะ
อ๋อแม่นวะ
แม่น มันก็งามอยู่อีกแต่ว่ามันกดเงียบซื่อ
ให้วะเป็นให้วะ
ๆอ้าวอีบีนี่ ก็ดีมาติกา
เรื่องแรกหันไพ่ว่าแสดงไทยเทวี
ก็เล่าหันแหละ
แม่นวะ
พี่น้องเมปบูแก้มเราครับบอกมา
ขอปลาดิ
เจ้าพ่อเด้อน้องสาวคนน่ะ คนซื้อแก้ที่ถึงใจจะมาให้
นี่แหละ
ยังไงมันคือแบบขอแป๊บอยู่แล้ว
เขาที่ทองที่
บอกได้ไปสืบซุมมาไอ้บอกฝนมันตกไอ้บอกไปทางไกล
หรือที่ทางเพิ่น ก็พวกเขาเขา
ยุคนี้ที่บูจักเปกจักไร
ตอนนี้บ้านแหละที่ บ้านซูอยู่บ้านระ
ผมใส่ตาเดียวมาแต่ตัวมันสามเลย
ขี่รถก็สนิทหันขามาแต่เครื่องทางก็ได้
ตอนมันจะเป็นห่างแต่ตัวมันใส่ตาเดียว
โอ้เราขี่รถเราขี่บ่ถือกฎระเบียบจะเถื่อหรอก
ง่ายขี่ได้ก็มอสิหอดเนาะ
บ่จะต้องขามาประมาณห้าสิบเมตรกฎระเบียบของการขี่รถ เดี๋ยวสิมายิงตาเดียวขามเข้าเฮือนเลยจะพิษนะฮะ
โอ้ยนี่แหละซ้ำซ้ำซ้ำเข้านี่ซะ ซ้ำซื้อเข้านี่พูดมันถามมาแต่ครัวหัวแต่มาแต่ครัวผมไปก็มาแต่เถื่อ
อ่าสดๆเลยนะ
ครัวปลาซองดอกไปได้เหมือนนี้
โอ้ลืมถ่ายรูปหน้าปกไว้ก่อน บ่ได้ได้เด้บัดนี้บ่ขี้คร้านตัดต่อนะสิสิเอาลงเลย แม่
เล็กมาส่ง
ปลาพวกเขา
มันแห้งไม่แห้งก็กูแห้งขึ้นเลย ก่อนสิป้ามันนี่ฝนตกใส่
น้องไปจับน้ำ เราก็ออกได้ติดเราก็ ถ้าอะไรเราก็ ก็จะให้กินดาวเลยเนาะ
ไม่ได้มาแหงหองแหงแหงจะมาบุเด็กตบมือ
ขึ้นขึ้นไปต้นยางมาหายปลาเลยเด้อ
มาเดี๋ยว
มาแล้วบ่
ต้องห่วงเลยฉันฉันมาฉันซื้อมาเด้อ
แม่นบ่
เอาสามโตขึ้นสามโอ้เอามาสองโตขึ้นสามโต
ได้ สี่
เบิ้ง สามอย่างสี่สามอย่างก็แปดสิบพัน
แม่นหยัง
เอาเยอะซื้อหัว
ซื้อวันไหนเมื่อแสนสาม
ของขนาดพันสามพันอันเดียว
สิได้
ปัดหนึ่งอันก็คนมา
กูได้ว่าสะบัดใส่แพงเลย
เทียมท่าอะไรหันก็ได้เยอะนะ
อันตราย
อันนึงอันนึงเก่าพันคนก็ได้เยอะนะ
เบิ้งหันตาน้ำหนาใสดีบ่
ไม่อย่างไม่อย่างอย่างคือสาวพันค่ะ
ที่เฮ็ด
นี่อย่างอ่ะ
ก็เกตเท่าไหร่
โอ้โหแมนอันนั้นไปนะขอซื้ออีจังนี่เวียขอหันอันเก่าพันเลย
อืม พี่น้อง
นี่เดี๋ยว
ได้
สาวสาวหัวปะขอสาวสาวหัวปะขอไปซื้อมาอันหนึ่งเศร้าพันกีบอยู่ไทยยังเก่งกะเศร้าเก่าบาทได้สมัยนี้
มีสีตัวนะสีตัวนี้ สีขาว
เอา ตาย
ไอ้ยาสังว่าเอง เคยสามสิบสามสิบห้าถึงสี่สิบ
สำนันแหละ
พี่กิ๊กไม่สามสิบห้าพัน
เออ ตาบนต้น
น่ะไปซอยแล้วสาวแล้ว
โอ้ยเกี่ยวไว้ไปของรถจ้าลืมได้เด้อบ้านแหงเด้อสิไปของรถอื่นแล้วมาตาก
เออ ที่เราที่ต้องมาหาสีขาวค่ะก็ถึงสีขาวนะ ที่เรื่องมันต้องเป็นราศีมันก็เลยสอง
ขนมได้คือได้อยู่มั้ยฮะ ทำเรื่องไป
โอ้หางแดงเป็นแดงเลยเนาะ
อืม แค่ไหนได้ป่ะ
มืออื่น ขายเบิดตี้มืออื่นเนาะ
เนาะ
โอ้มาสดๆน่าจะมาส่งมืออื่นเช้าเนาะน่าจะได้มืออื่นเช้าๆมาครัวแต่เช้าเลยเนาะ
งานน่าจะบ่ได้อันนั้น
จังบ่ได้เข้าซ่องฟิตเนาะ
เป็นเป็นปลาสดเลยเนาะ
เออขายสดๆเด้อโอ้เนื้อเด้งเป็นเด้งแหละ เห็นบ่มื้อนี้อีจอยฮะ มามามื้อนี้ฮะ สดๆนะเด้งเป็นเด้งเด้อ อืมประกาศหาผู้บ่าวฝนมีดเด้อ
เรียกว่าบนเนี่ยจะกด
ปาดมือยังบ่เข้ามีดพี่น้องเอ้ย
แต่ก็ว่าลองเบิ่ง
ปาดมือเจ้าของยังบ่เข้า ซอยมือน่ะเข้าอยู่
มันจะยินแต่เสียงกบเสียงเขียด
เงียบไปเลยแห้งบรรยากาศแห้งดีเด้ทานผู้ชมแห้งมากบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ที่พาไปแล้ว มันก็ยังห้องร้ายบางคน ดูว่า บุคคลอีสัง คั่วปลาได้จะเก็บไปฟันเนี่ยเนาะ คั่วปลาได้จะเก็บไปฟันเนี่ยเนาะแต่ตื่นเช้ามาซื้อเด็กไปไงวะ
อืม ข่อยก็ไปเป็นคนคั่วเองซะแล้วเนาะถ่ายคลิปเนาะ
อืม มาขวดเลย
คั่วจะได้มันได้ใส่แห้งหลายตัวนี้
สินั่งเบิ่ง
อืม อยากคั่วสู้พี่น้องอยู่แต่ว่าคั่วยังบ่ทันได้ช่วงนี้มันใส่แห้งหลายย่านกระทบกระเทือน คันซ้ำคันซอยแต่ซีนมันหั้นได้อยู่ กระดูกกระเดี่ยวมันติสิฟันบ่ได้ ให้แม่ปลาบูเฮ็ดซะช่วงนี้ โอ้ตบใหม่ๆเนาะ
ไม่ไหวบังคับเนาะ
อืม ต้มส้มพี่น้อง แซ่บ
บ่ได้งาม ตอนนี้ตอนใหญ่แล้วน่ะซุกได้ตก
ตัดตอนน้อยๆหน่อยเด้อพอดีงาม ทอดก็งามงามแต่เวลาเฮาเอาขึ้นจานมันบ่เป็นกระโลงกระเลงนะ
เนาะ
ตอนใหญ่เอาขึ้นจานน่ะยากยาก
อ่าแต่มันหนาจะคล้อง
ไปยังอาบน้ำว่าสิซาหัวมันสิได้ซาอยู่บ่ซะมาเดึกเด้อ มื้ออื่นได้ซามื้ออื่นมื้ออื่นจะได้เฮ็ดเวียกเบิดมื้อได้เนาะ
ทราบ มือมันสิมัน เน้นอีก
เออ
น้ำมือแน่
ถ้าสามมื้อแดงคุ้มค่าพี่น้องประหยัดช่วงนี้ประหยัดไฟซอยหัวหน้า ประหยัดน้ำประหยัดไฟซอยหัวหน้า
ประหยัดหัวซะว่าจะคล้องน้ำ
ฮะ
ประหยัดยาซะว่าจะคล้องน้ำไว้
โอ้จะคั่วอะไรสองโตปลาบูเก้านาทีสามสิบหกวิถือว่าสุดยอดจะคั่วปลาเนาะ
อืมขายเนี่ย
พี่น้องแม่ปลาบูคั่วปลาไว้แล้วพี่น้องสิบนาทีแม่ปลาบูคั่วปลาได้สองโต
แต่ว่าหัวก็ดอกออกเนาะ
อืม
อันนั้นก็ขัวตลาดเขาเดี๋ยวเราไปจัก ทางทางนั้น
มีดเขาเขาเลยแต่ละ
เนาะ
อืม
มันห้ามเขา น่าไม่ปลามันจะไม่กินเลย